สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในเคส แปลกๆเคสก็จะสำคัญก็สำคัญนะฮะก็แปลกๆดี เคสนี้ก็ส่งมาค่อนก็ไกลอยู่ นะครับ จะเห็นนะฮะสามศูนย์แปดหนึ่ง บี โอ แล้วให้สังเกตมะยมครับ เห็นไหมฮะระยมมะยม แกนไขไม่ได้คด คดที่ตัวก้านมะยม ถ้าเป็นแกนไขนะครับก็จับเปลี่ยนทิ้งเลยแต่ถ้าเป็นมะยมเนี่ย การดัดมะยมเนี่ยหักแน่นอน ดัดมาไม่รู้กี่กี่ อันแล้วหักหมดแล้วฮะ อันนี้เจ้าของแจ้งว่าเกิดจากการเก็บนาฬิกาไว้ในกระเป๋า อ่าไม่ใช่กระเป๋ากางเกงนะฮะกระเป๋าใส่ของนี่แหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะต้อง หนักขนาดไหนมันถึงได้คดขนาดนี้นะฮะการเสียของนาฬิกาเรือนนี้ไม่ใช่แค่ มะยมงอนะฮะ ตัวล็อกมะยมซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น เสาสะพานหรือไม่ก็ขอไก่หัก แล้วมันหลุดอยู่ข้างในนะครับนาฬิกาไม่ได้เดินด้วยนะฮะตัวนี้ไม่ได้เดินก็ต้องเช็คเราจะดูด้านในว่า เราจะพิสูจน์ยังไงว่ามันไม่ได้เสียเฉพาะตัวมะยม กับแกนไขมันเสียทั้งเครื่องคือ อ่า เสา เสาสะพานนะครับอ่าเราจะเปิดขึ้นมาดูกันเลยนะฮะ แสงไฟไม่ค่อยจะดีเลย ตัวนี้เปลี่ยนมะยมนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนสถานเดียวนะฮะดัดเนี่ยขาหักแน่นอน นะครับอ่ามะยมเรามีอะไรให้นะครับเราต้องใช้มะยมนี่ครับ เป็นมะยมแท้เลยนะฮะแท้เลยของตัวเดิมเลย อ่าตัวนี้ ไม่ได้มีบ่อยนะครับ อะไรอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับบังเอิญบังเอิญที่มีตรง ก็เลยได้ เราจะดูด้านในนะครับ ตอนนี้เราถอดเครื่องนะครับอ่าถอดเครื่องออกมาพิสูจน์กันนะฮะ ว่ามันหักจริงไม่จริงอ่าผมหลอกลูกค้าหรือเปล่าหลอก เครื่องไม่ได้เสียแค่ทำมะยมอย่างเดียวแล้วไปหลอกอำลูกค้า นะครับ อ่าปกติแล้วเจ้าตัวเครื่องที่เราถอดนะฮะถ้าเรามะยมใส่ลงไปแล้วเราจะต้องตั้งเวลาได้ ถูกไหมฮะ อ่าเราจะใส่ให้ดูเลยนะครับเราจะใช้มะยมเดิมของเขานะฮะ อ่ามะยมของ ตัวโคโนกราฟกับมะยมของรุ่นที่ไม่โคโนกราฟนี่ดูในมือนะฮะ <coughs> เหมือนคนบ้าเลยวันๆใส่นาฬิกาสองสามเรือนอยู่ที่ข้อมือ อ่าเหตุผลที่ใส่ก็ test แหละครับไม่มีอะไรมาก นะฮะเราจะใส่นะครับมะยมนะฮะที่ใส่ใช้มะยมเดิมนะฮะมะยมตัวที่คด อ่าใส่เลยครับ หาหาแหล่งไม่เจออีก เอออ่าได้ยินเสียงนะฮะดังแกรกเลยดังแกรกนี่คือ อ่าเจ้าตัว เสาสะพานทำการล็อกแล้วนะฮะทำการล็อกมายมเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะดันเข้าไปให้สุดแล้วฮะดันสุดแล้วนะครับทีนี้เราต้องตั้งมันจะต้องตั้งได้นะฮะถ้ามันตั้งไม่ได้ก็คือมีปัญหาอย่างที่ผมว่านี่แหละ นะดังแกรกดึงเปิดมันหลุดออกมาอย่างนี้เลย ดึงจะต้องไม่หลุดนะครับเพราะว่าถ้าดึงแล้วเนี่ย ถ้าจะให้หลุดมันจะต้องมีการกด เจ้าตัวเสาสะพานตัวนี้เพื่อให้มันลอยขึ้นมา เห็นไหมฮะผมจะดึงจังหวะแรกนะฮะ ปุ๊บเพื่อหมุนหมุนวันที่เห็นไหมไม่ทำงาน ดึงจังหวะสอง เพื่อหมุนเข็มก็ไม่ทำงาน ดึงจังหวะสาม ออกมาได้เลยทั้งยวงอ่าเอาใหม่ก็ได้ฮะเอาใหม่เอาใหม่เลยครับ วิธีนะครับในการเทสของตัวนาฬิกานะฮะ กดเข้าไปดึงจังหวะแรกเนี่ยมันจะต้องหมุนวันที่นะฮะ ดึงจังหวะสองจะต้องหมุนเข็มถ้าดึงแล้วมีจังหวะสามส่งช่างเลยครับ นะฮะ ปั๊บจังหวะแรกนะฮะหมุนไม่ไปไม่ไปลงก็ไม่ไปขึ้นก็ไม่ไป จังหวะสองหมุนเข็มก็ไม่ไป จังหวะสามเรียบร้อยส่งช่าง อ่าดูเครื่องนะครับ ตัวนี้คือเครื่องเครื่องแท้นะฮะเครื่องแท้จะต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับ ถ้าเห็นเป็นสีเงินเงินนี่ไม่ใช่นะฮะลูมินอกไม่มีเครื่องตัวสีโคโนกราฟนะฮะเฉพาะโคโนกราฟไม่มีเครื่องตัวสีเงินเงิน แต่ถ้าเป็นรุ่นเหล่านี้มีนะครับ บางรุ่นอย่างรุ่นที่ใส่ทั้งสองทั้งสองเรือนเนี่ยเครื่องจะเป็นสีเงิน แต่จะมีรุ่นเก่าแล้วก็มีรุ่นใหม่รุ่นใหม่เท่าที่เห็นก็มีรุ่นโคโรนาโดใช้เครื่องสีทอง นะฮะเจ้าตัวนี้ถ้าเป็นเครื่องสีทอง ดีกว่าเครื่องสีเงินไหมดีกว่ากันเยอะ เครื่องสีทองมีทับทิมเยอะกว่าแต่ราคาก็สูงกว่านะฮะ เครื่องสีทองไม่มีขายนะครับไม่มีขายอะไรนะฮะเจ้าเรือนพวกนี้อยากจะยกเครื่องเป็นสีทองไม่มีนะครับ จะถ้าเป็นเครื่องสีทองที่เสียมาจะต้องซ่อมสถานเดียวแต่ถ้าเป็นเครื่องสีเงินอาจจะยกเครื่องได้ นะฮะอ่าทีนี้ เจ้าเรือนนี้ก็ไม่มีอะไรสองกรณีที่จะต้องทำก็คือ หนึ่งทำเครื่องทีนี้เนี่ยมันหักที่ตัวอะไรเนี่ย นี่คือการคาดคะเนจากการคาดเดานะฮะ จะกดให้ดูเลยนะครับ อ่ามีเสียงแกรกเนี่ยก็คือเข้าแน่นอน มีจะต้องทำสองกรณีคือหนึ่งเครื่อง สองมยมอ่าดูมยมนะฮะ อ่าแกว่งกันสนุกเลย จังหวะหนึ่งจังหวะสอง จังหวะสามหลุดส่งช่าง <laughs> ครับก็เดือนนี้ก็ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่ามิติดข้อสงสัยว่าไปโดนอะไรมา แล้วก็จะต้องโดนหนักขนาดไหนจึงจะงอได้ขนาดนี้เครื่องรุ่นนี้เท่าที่เจอนะครับเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องที่ไม่มีเกลียวนะฮะไม่มีเกลียวย้ำเลย นะครับ ข้อเสียของนาฬิกาที่ไม่มีเกลียวที่มะยมก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ ชน ตกหล่นมะยมคดหักงอได้ นะครับต่างกับนาฬิกาที่มีเกลียวที่มะยมตรงนี้นะฮะ ถ้ามีเกลียวที่มะยมตัวนี้ตัดปัญหาพวกนี้ได้เลย ก็คือจะชนจะอะไรยังไงเนี่ยเกลียวมันช่วยจับเอาไว้ให้ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องงอและอีกประการหนึ่งก็คือนาฬิกาที่ไม่มีเกลียวตรงนี้เนี่ย เวลาตกพื้นถ้าตกด้านข้างด้านซ้ายด้านขวามันอาจจะเสียที่กระจก เสียที่เข็ม ที่เทียมอาจจะแตก แต่ถ้าตกในลักษณะอย่างนี้โดยที่เอาเม็ดมะยมลงพื้น เครื่องมีโอกาสพังสูงมาก นะครับต่างกับนาฬิกาที่เป็นเกลียวนะฮะถ้าตกลักษณะเอาเอาเกลียวลงแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับอ่าที่คุยมาไม่ใช่ว่านาฬิกาที่เป็นมะยมเกลียวมันจะดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะมันก็มีข้อเสียของมัน ข้อเสียของมะยมเกลียวนะครับ อ่าเนี่ยเอาตัวอย่างให้ดู แต่ไม่อยากเอาตัวอย่างที่มีอยู่เดี๋ยวเจ้าของนาฬิกาจะด่าเอา เจ้าของบริษัทนาฬิกานี่แหละอ่าข้อเสียของมะยมที่เป็นเกลียวนะครับ อ่า มะยมเกลียวเหล่านี้มีทั้งเป็นแบบควอตซ์และออโต้ โครโนกราฟก็มีส่วนใหญ่จะเป็น body ที่เป็นสเตนเลส จึงจะเอาไปทำเป็น มะยมเกลียวนะฮะ อ่าพวกที่เป็น body คาร์บอนเนี่ยมีบางรุ่นเท่านั้นน้อยรุ่นน้อยรุ่น ข้อเสียของมันก็คือ หนึ่ง มะยมเกลียวเหล่านี้เนี่ยถ้าเลือ เอาใหม่ มีเสียงมารบกวน ข้อเสียของมะยมเกลียวก็คือหนึ่ง ถ้าเราลืมขันเกลียวเข้าไป น้ำมีโอกาสเข้าสูงเลยไม่ใช่เข้าสูงเข้าแน่นอน เฉียวเฉียวก็เข้าแล้วนะฮะ เนื่องจากว่ายางที่ใช้ในการป้องกันน้ำมันอยู่ที่ในตัวมะยม เวลาเรายกมะยมลอยขึ้นมาเพื่อตั้งเวลาแล้วลืมปิด มันเข้าได้ทันที ต่างกับมะยมที่ไม่เกลียวนะฮะไม่เกลียวเหล่านี้ ยางมันจะอยู่ตรงจุดนี้ไม่ว่าคุณจะดึงหรือไม่ดึงน้ำก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้ อ่าข้อที่สองของมะยมเกลียว มะยมเกลียวเนี่ยเมื่อเราเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆตัวเกลียวมันมีโอกาสที่จะเสีย ลักษณะการเสียของมันจะค่อยๆเสียนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นกับนาฬิกาออโต้เนื่องจากเราปิดเปิดมันบ่อย นะออโต้มันไม่ใส่วันสองวันมันก็หยุดเดินเราก็ต้องมานั่งตั้งใหม่ ลักษณะค่อยๆเสียของมันก็คือ เกลียวที่เราหมุนเนี่ยบางทีเราหมุน สี่ห้ารอบมันจึงจะเต็มมันจึงจะแน่น แต่ถ้าเกลียวเสียมันหมุนแค่รอบหรือครึ่งรอบมันก็เต็ม อ่าอันนี้คือเกลียวเหลือน้อยแล้วนะฮะ เกลียวเหลือน้อยบางเคสก็ตาบเกลียวกันใหม่ได้ บางเคสก็ต้องเปลี่ยนทั้งปุ่มเลย นะฮะอันนี้คือข้อเสียของมะยมเกลียวมีดีมีเสียทั้งคู่แหละครับ ไม่มีอะไรที่ดีทั้งหมด แย่เสียทั้งหมดไม่มี นะครับอ่าเรือนนี้ก็คงจะต้อง ว่ากันอีกทีหนึ่งอ่าเจ้าตัว ทำได้นะฮะทำได้ไม่มีปัญหาครับ อ่าก็ ทำเสร็จแล้วก็อาจจะแจ้งลูกค้านะครับแล้วเราก็ว่ากันใหม่คงจะไม่ได้ว่าแล้วแหละ เพราะว่าคลิปนี้ว่าก็กะว่าจะลงวันศุกร์ นะฮะวันศุกร์นาฬิกายังซ่อมไม่เสร็จหรอกครับอันนี้คือค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะฮะนาฬิกาที่เป็นโครโนกราฟของ Luminox นะครับ ดี และทนเที่ยงตรงกินไฟน้อย ถ่านหนึ่งก้อนอยู่ได้นานกว่านาฬิกาที่เป็น ไม่โครโนกราฟ นะฮะแต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องไม่เปิดระบบจับเวลาค้างเอาไว้นะฮะบางคนก็ชอบเปิดเอาไว้ ถ้าเปิดเอาไว้ก็กินไฟสองเท่า ก็จะสั้นกว่านาฬิกาที่ไม่จับเวลา นะฮะแต่ข้อเสียของนาฬิกา ที่เป็นโครโนกราฟคืออ่ะข้อดีก่อนข้อดีก็อย่างที่ผมว่าแหละ อ่า เที่ยงตรง กินไฟน้อยเครื่องทน ข้อเสียคือหนึ่งซื้อแพงราคาสูงกว่าเยอะ สองถ้าเสียซ่อมแพง สามอะไหล่หายากเพราะฉะนั้นนาฬิกากลุ่มเหล่านี้อย่าตกอยู่ในมือของช่าง ที่ไม่เป็นนะฮะเขาลื้อมั่วขึ้นมา สลบเลยนะครับค่าซ่อม สองถึงสาม เท่าของนาฬิกาตัวปกติ ตัวนี้นะฮะและซ่อมยากด้วย ไม่ได้ซ่อมง่ายนะฮะเครื่องไม่มีขายนะครับไม่มีโอกาสยกนะฮะยกไม่ได้ ไม่มีขาย ซ่อมอย่างเดียวอยู่ที่ว่า ถ้าเสียหายหนักๆอย่างที่เคยเจอเนี่ยคือตกน้ำลูกค้าไม่ไม่ส่งมาให้นะฮะแกแกก็คุยกับผมเฉยๆ ผมก็ตีราคาไปให้เสียหายหนักๆก็คือ อ่าเคสนั้นคือลูกค้ามาจากทางสามจังหวัดชายแดน นะ อ่าไปเปลี่ยนถ่านเสร็จแล้วเนี่ย ช่างเปลี่ยนถ่านก็เปลี่ยนจริงๆอ่ะแกไม่นั่งเปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆก็เปลี่ยนถ่านอย่างเดียวอ่ะ แล้ว เจ้าของเอาไปว่ายน้ำทะเล น้ำเกลือเข้า เครื่องบรรลัยหมดแล้วครับ อันเคสหลังนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดดูก็เลยไม่รู้นะฮะเคสที่เคยเจอหนักๆจริงๆเนี่ยมีอยู่เคสหนึ่ง อ่าคุยไปก่อนไม่รู้ว่าเจ้าของด่าก็ด่า เป็นเป็น TAG Auto ของแท้นะฮะของแท้เป็น TAG Auto ก็ส่งมา อ่าส่งมาแล้วเราตีราคาให้ไปก็คือเปลี่ยนเครื่อง นะฮะเปลี่ยนเครื่อง สูงเลยสูงโอ้เปลี่ยนแพงเลยแหละแท็กแท้เครื่องออโต้เจ็ดแปดพันบาทอ่ะ แกก็ถามว่าอ้าวกันนั้นก็เมื่อก่อนเคยส่งมาให้ช่างตรวจทีนึงแล้วอ่ะผมอ่ะบอกไปว่า สองพันห้าร้อย เราก็นั่งนึกจำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้ คือ สองพันห้าร้อย เนี่ย คุณจะต้องซ่อมณเวลานั้นมันไม่ใช่ว่าอะไรมันแพงขึ้นนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าน้ำมันแพงรัสเซียมันรบกันแล้วมันทำให้อะไรแท็กมันแพงขึ้นไม่ใช่ เป็นเพราะว่าตอนที่มาตอนแรก มันเสียหายน้อย แล้วเราไม่ซ่อม พอไม่ซ่อมเนี่ย มันสนิมมันกัดกินไปเรื่อยๆ มันกัดกินเมนบอร์ดจนพังอ่าคนนี้ก็งงอะสิ นาฬิกาเป็นออโต้มีเมนบอร์ดได้ยังไงไม่ได้ดิจิตอลนี่ได้มีเมนบอร์ดมีครับ นาฬิกาเหล่านี้มันจะมีอ่าเป็น เป็นแท่นเราเรียกว่าแท่นก็แล้วกัน เป็นแท่นหลักเลยสำหรับที่จะวางเจ้าตัวเฟืองตรงนี้ จากเกาะตรงนี้อ่าจากเกาะตรงนี้ แล้วก็ ตัวโรเตอร์ตรงนี้เป็นตัวที่สำหรับยึดทั้งหมดเลยให้เข้าด้วยกันเมนตัวนี้ถ้าสึก หรือว่าเสียมากๆแล้วมันวางไม่ได้วางแล้วน็อตมันไม่สามารถที่จะขันลงไปได้ ไม่ต้องซ่อมครับถ้าเมนเสียทุกอย่างก็คือจบหมด เราจะไปหาเมนตัวนี้ถ้าหาได้ก็ดีก็ทำได้แต่ทีนี้เคสที่เจอ แทบไม่เหลือเลยอะไม่เหลืออะไรที่มันเป็นคือภายนอกยังเป็นแท็กอะแต่ข้างในเนี่ยมันไม่ใช่อะมันกลายเป็นถอกไปแล้วอะนะครับ ลูกค้าไม่ซ่อมก็ตีกลับไปนะฮะก็ไม่รู้จะทำยังไงอะครับ เพราะฉะนั้น การ นาฬิกาที่มีปัญหาเรื่องน้ำเข้านะฮะ อย่างน้อยๆเลยเนี่ยถ้าคุณไม่ซ่อมเนี่ยคุณบอกช่างแล้วช่วยไล่น้ำให้หน่อยอันนี้คือในกรณีของน้ำจืดนะครับ ช่วยไล่น้ำให้หน่อยแต่ในกรณีของน้ำเค็มต้องซ่อมทันที การไล่ความชื้นออกไม่มีผลไม่มีประโยชน์ถ้าคุณเก็บเอาไว้เกลือมันก็ยังอยู่ มันกัดกินไปเรื่อยๆนะฮะ จำไว้นะครับ หลังจากเคสถัดจากนี้ไปก็จะมีอีกเคสหนึ่งนะฮะ ก็เป็นปัญหาเรื่องน้ำเข้านี่แหละครับ เคสนี้ ผมคงจะไม่ได้สรุปเอาตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็คงจากกันแต่เพียงเท่านี้ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะฮะไม่ได้ไปไหน หลับฝันดีสำหรับคืนนี้ขอให้ใช้ลูมินอกอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ